สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือนพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
แม่น้องมินนี่กำลังสิโชว์ฝีมือตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ตำแป้งนัว ตำแป้งนัวยั่วๆ ปาด บักนาว
สามลูก
นาวสามลูก
จั่วๆ เฮ้ย คนหลายอยู่
บ่หลายปานใด
บ่ตำหมดแล้วจ้ะ
ตำหมดแล้ว
จะกินเหรอ
จักคน จักคน
ประมาณ 10
ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย สิเอาขึ้นไปเฮือนพ่อใหญ่แม่ใหญ่พู้นแหละ ไปส่งแม่น้องเท็น
อีหยัง
แม่นหยังบาดนี้ เข้าไปนั่งกะตา สบายดีป้าลุงเนาะ
<laughs>
หนูน้อยเข้ากะตา
อบหนูสิเอาไปส่งของกิน
อันนี้หนูใหญ่ หนูเฒ่า อันนี้หนูแห้ง
หนูผูกกำลังเสียน
มีหนูน้อย มีหนูผูก แล้วก็มีหนูแห้ง
กำลังอีหยังดอก คันสิว่ากำลังสิคลอดก็คือยังเหิงอยู่
กำลังตั้งครรภ์
นี่อ่ะ ไปเปิดคลิปหน่อยนะ นี่
นี่ น้ำปลาลงไป แล้วก็น้ำปลาแดก ต่อด้วยผงชู ปาด ผงชูเป็นโจมเลยพี่น้องเอ้ย เอา เอา เอา
ออกแล้ว
หนูหน่อย
ไปส่งกิน ไป ไป ไปส่งกินไป บ่ได้
ปาดโธ่ น้ำลายแตก ปาด ยั่วๆ พี่น้องเอ้ย น้ำลายแตก กลิ่นปลาแดกเตะดังพี่น้อง อ้าว เชฟลืมพี่น้อง เชฟลืม
ไม่ค่อยได้เรื่อง
บ่เป็นหยังพี่น้อง เติมทีหลังก็ได้ แซ่บคือเก่า
ตัวนี้บ่มีก้นเนาะ
หมุนอยู่บ่
ประมาณสามจานนั่นแหละ
สีสันกับกลิ่นนี่ <laughs> แบบอยากออกพี่น้องเอ้ย ว่าบ่ได้ก็อื่นบัดนั้น
เดี๋ยวว่าบ่ได้ผงจะจ้า
<laughs> เว้าใกล้บ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวสิปล่อยโควิดซะกัน
อิ่ม
ไปได้ไหมเฒ่า แซ่บพี่น้อง ยั่วๆ อะ บ่เห็นติปะ
โอ้ย
บ่ค่อยได้เก็บเนาะ เอามาให้แจก ในถุงนี่ได้ค่ะแม่เฒ่า ในตะกร้านี่
โอ้ย ใส่ถ้วยจังทุบเอา
เหมือนเมืองเดียวกับเฮาอยู่ เมืองเดียวแต่ว่าบ้านมันแต่
เออ เมืองไซบัวทองอันเดียวกันเลย ป๊าด หน้าตาพี่น้อง
มินมินนี่
น้ำลายแตกแม่เฒ่า <laughs> หน้าตามันจะกินได้แท้
เธอมองดู
สูตรนี้ สูตรนี้บ่มีมะขามอ่อน
สูตรนี่แม่นตำแบบสมัยใหม่เนาะ แม่นแบบโบราณ
โบราณ ตำกินเองนะโบราณ เอาเว้ย
ถุงกวมเหรอบ่ เจ้าขึ้นบ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ย เออ ว่าไปเลย เจ้าขึ้นบ้านโนนสว่างเหนือ เฮาอยู่โนนสว่างใต้พี่น้อง
เออ เหมือนเดิมนะ
หมอยเว้าคือเก่าบ่แม่เฒ่า อันนี้คือโนนสว่าง ป๊าด มะขามจะเคิ่งถุงอะนะ เบ้นอะ น้ำลายแตก
เฮ้ย มากระทินแน่เลย
พ่อกับลูกเธอมาตาม
ฮะ ลูกก็มาบ่ ว้าย หนูน้อย
ตัวนี้ได้สะ
หนูน้อยมานำแม่บ่ลูก สบายดีป่าลุง มานำแม่ สบายดีป่าลุง ปาด มานำแม่ อีหล่าหิวนมบ่ลูก
หากะตื่นแต่นอน แล้วก็
หากะตื่นแต่นอน อ้าว บ่ได้อันก็ส่งคลิปเสียงไปน่ะฟังอยู่ติ เอาเข้าลูกมานำ
ไปบ่
ว้าย สบายดีป้าลุงลูกหล่ะ สบายดีป้าลุง เออ อีหล่ามานำแม่บ่ หากะตื่นแต่นอนติ พ่อจังหน้าจังเบอร์ๆ ว่ะ <laughs> บอกหากะตื่นแต่นอน พี่เด้อ หมากอันนี้เฮา เอากินอีกเลย โพดเลยเด้อ โพดเลยเด้อ แม่ม่านนี่ บ่าวขวัญบ่สิขึ้นไป อันนั้นกินขึ้นไปส่งบ้านโนนสว่าง
ไปกินเตี๋ยว
ให้ฝากอยู่บ่เฮ้ย ให้ฝากอยู่บ่ บ่อยากบ่
ตกลงบ่กินบ่ล่ะ
เขาว่าเตี๋ยวแซ่บ เฝอแซ่บเด้อเฮ้ย เฝอถ้วย 7,000
ว่าจะอยากกับอันพา
บ่ คันเจ้าอยากเขาก็สิฝากให้ คันเจ้าบ่อยากแล้วก็อย่า
ฝากซื้อให้ข้อยกินนี่นะ
กะหล่ำมาทีหลัง
แจ้งเลยบ่ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า
เอาเฒ่าแม่เด้อซะเฮ้ย เฒ่าแม่
ไปหาหน่อไม้
เออ
หมอเดือนเด้อจ้ะ
เล่นกับหมู่อยู่เฮือน บอกว่าได้ชาเด้อ จังพอมา
ดูดังลูกนะ เช็ดให้ลูกนะกว่า ลิ้น
อันนี้ก็หากะตื่นแต่นอน
มา มาหาแม่มา
บ่ได้
นอนอยู่บ้านบ่
มา กลางเว็นละเขามาเบิ่งงัว เอางัวเขามาบ้านได้ไหมเฒ่า ผูกกินเฟือง หนูน้อย ลุกลุกลุก
เป็นยังจะไปจุ่มนะคะ
นี่ คัน ได้แนวแม่ เป็นตุ่มหรือเป็นแป้ว แม่ก็มักเป็นแป้ว ได้แนวแม่เบิดลูกนะ แม่มาจากเอาหายาลบแป้วให้อีดอย ผูกแข้งขานะ มีแต่แป้ว คนมักเป็นแป้ว สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง ให้เบิ่งดูลูก งามๆ มันดา สบายดีป้าลุง อุ้ย เบิ่งไก่ อุ้ย มักเบิ่ง
บ่ เอ้า
จับไก่ลูก โอ้ย จับเลยแล้วผู้
ลบเลย
นี่ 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 นะ เฮ้ย อย่าขี้
<laughs> เอาละพี่น้อง พี่น้อง มาฮอดนี่ก็สมมาพาควร ไผที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ ไปแล้วพี่น้อง เบิ่งคลิปหน้ากับสบายดี สบายดีน้องละ สบายดีป้าลุง